ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและได้ไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่นะฮะวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะฮะก็เป็นแนว roleplay สวมบทบาทนั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist นะครับใครที่กำลังมองหานะครับเซิร์ฟฟรี whitelist นะฮะเซิร์ฟนี้เลยนะครับแต่ว่าต้องไปกรอกข้อมูลนะฮะหรือว่าไปลงทะเบียนนะครับได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับโอเคปะเราก็ทำการกด เอฟ แปด นะครับแล้วก็ตามด้วย Connect ไอ พี แบบนี้เลยแล้วก็ทำการกด Enter ปั๊บแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย Let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะฮะเมื่อผู้ชมเข้าเซิร์ฟนี้มาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะครับหลังจากที่แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมแหวนนาฬิการองเท้านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอ้ยโคตรสวยเลยนะครับ map กาลาดนะฮะนี่เป็นไง โอ้โหมีน้องแมวอยู่ด้านบนด้วยนะครับโคตรน่ารักอ่ะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็ทำการกด เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง นี่ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะฮะแล้วก็ต่อมากด เอฟ สอง นะครับก็จะเป็นการเอ่อเปิดกระเป๋าเอ๊ะ เอฟ สอง ทำไมไม่ติดอ๋อกดตัว T นะครับเซิร์ฟนี้กดตัว T นะครับเป็นการเปิดกระเป๋านะครับแล้วก็กด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น dance นะครับมีแบบว่าเป็น TikTok ด้วยนะครับเป็นท่าทางมาใหม่นะครับนี่ อ่าก็ลองเล่นกันดูนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นท่าเอาไว้ถ่ายรูปนี่ I love you ก็มีนะครับ อ่าแบบนี้เลย แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม เอฟ ห้า ไม่มีอะไรกด เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิลแล้วก็ เอฟ เก้า นะครับก็จะเป็นเอ่อหน้าต่างอุ้มนะครับก็ตอนนี้มีด้วยกันประมาณสองแบบนะครับมีอุ้มแล้วก็มีขี่หลังนะครับมีแค่สองอย่างเท่านั้นนะฮะ แล้วก็กด เอฟ สิบ นะครับ เอฟ สิบ นี้ก็จะเป็น Economy ของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายได้แบบว่าเงินดีนะฮะก็น่าจะเป็นเพชรเพชรหนึ่งเม็ดประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับราคากำลังขึ้นเลยนะครับแล้วก็มีทุเรียนทอดนะครับประมาณหกสิบห้าบาทนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็กด delete นี่ก็จะเป็น scoreboard นะครับโอ้โหโคตรสวยนะฮะ ยู ไอ นะครับก็จะโชว์ ไอ ดี นะครับโชว์ชื่อโชว์ job เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับมีคนเล่นอยู่ประมาณ สี่สิบสาม คนนะฮะตอนนี้พี่อัดอยู่ช่วงประมาณตอน สิบโมงนะครับโอ้โหคนเล่นเยอะมากๆเลย สิบโมงนะครับ แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม M นะครับก็เป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถอดเสื้ออ่าก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็ทำการเปิดกระเป๋าขึ้นมานะกดตัว T นะครับ นี่ก็จะมีบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่นะฮะแล้วก็เงินนะครับเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะเซิร์ฟนี้นะครับในตู้ประมาณ ห้าพัน แล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม อีกประมาณ ห้าพัน นะครับแล้วก็จะมีกาชาผู้เล่นใหม่นะจำนวน สิบ ลูกนะครับแล้วก็กาชารถเริ่มต้นนะครับหนึ่งลูกแล้วก็กล่องซ่อมรถสามกล่องนะครับแล้วก็อ่าเป็นซูชินะครับห้าชิ้นแล้วก็บัตร reskin หรือว่าบัตรศัลยกรรมนะครับหนึ่งใบแล้วก็รถทำงานเจ็ดวันนะครับแล้วก็จะมีเหรียญอะไรสักอย่างนะครับได้มาเมื่อกี้ เดี๋ยวเรานะครับทำการเปิดกาชาผู้เล่นใหม่กันก่อนดีกว่านะครับโอเคก็ทำการกดใช้เลย นี่ ยู ไอ กาชาก็ประมาณนี้เลย โอเคครับเราได้เป็นเศษอ่าคริสตัลมานะเดี๋ยวก็ทำการเปิดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ว้าวได้เป็นทองคำแท่งมานะครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นรถเริ่มต้นนะครับนี่ เฮ้ย รถโคตรเท่ เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วนึกว่าจะได้รถแบบเท่ๆหน่อยนะครับได้รถอะไรมาวะเนี่ยโอ้ my god โอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นรถทำงานเจ็ดวันนะครับนี่ อ่ากดใช้เรียบร้อยนะครับมันก็น่าจะเข้าไปอยู่ในกาลาดนะฮะ โอเคปะแล้วก็ทำการเปิดแผนที่ดีกว่านะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะฮะนี่เป็นไง ยู อง ยู ไอ นะครับถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับตรงนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดตรงนี้นะครับในกาลาดนะครับก็จะมีหลายจุดเลยเดี๋ยวเราทำการไปสำรวจกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างไป ในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตลาดโลกนะครับก็สามารถนำของผิดกฎหมายแล้วก็ของถูกกฎหมายนะครับมาขายได้เลยนะครับเนี่ยก็จะมีคนเอาปูนมาขายประมาณนี้นะครับเพียบเลย โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับโอ้โหโคตรสวยงามเลยว่ะนะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้นะครับหมุนไปหมุนมานะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับอ่าฆ่ากันจนกว่าจะชนะนะครับแต่ว่าปิดทำการอยู่ โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีอะไรอ่ะเป็นร้านค้าอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับมีขนมปังโทรศัพท์ สองพัน ก็ทำการซื้อเอาไว้เลยนะฮะวิทยุไบโอรถแล้วก็มีผ้าด้วยนะครับลำโพงสเก็ตบอร์ดแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับสามารถเลี้ยงอ่าสัตว์เลี้ยงได้นะครับก็จะเป็นลูกแมวแล้วก็ลูกหมานะครับอันนี้ก็จะเป็นอาหารเดี๋ยวพี่ทำการซื้อลูกแมวแล้วก็ลูกหมาแล้วก็อาหารไปสัก ห้าอันละกันเนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีอาหารหมาด้วยนะฮะ โอเคแล้วก็บัตรทำงานนะครับประมาณ หนึ่งพัน บาทแล้วก็มีเบ็ดตกปลาเหยื่อแล้วก็ประมาณนี้นะฮะ เมื่อกี้นะครับเราทำการซื้อโทรศัพท์มาแล้วใช่ปะก็ลองถ่ายรูปกันดีกว่านะครับก็ทำการกด เอฟ หนึ่ง ขึ้นมานะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการตั้งค่าให้เป็นเอ่อภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะฮะนี่ส่วน Twitter นะครับก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ โอเคแล้วก็ทำการถ่ายรูปแอคหน่อยละกันเนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สามแชะ โอเคแล้วก็ทำการโพสต์ลงทวิตเลยนะฮะ นี่เท่ๆประมาณนี้เลยนะครับแหมภาพอย่างสวยนะฮะ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นลิงนะครับอันนี้จะเป็นจุดขายของนะครับก็เราไปฟาร์มอะไรมานะครับเราก็มาขายตรงนี้ได้เลยนะฮะอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับเราเปิดกาชานะครับได้เป็นทองคำแท่งมานะครับเราก็ทำการขายเลยนะฮะ ก็ได้เงินมาแล้วนะฮะ เอ๊ะตรงนี้ทำไมมีโต๊ะ craft อ๋ออันนี้เป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยหุยแฟชั่นก็ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเหรียญอ่าแฟชั่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นกาชา เอ เอฟ เค นะครับ แล้วก็ตรงโซนนี้คือโซนอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ขอสำรวจดูก่อนนะฮะตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งโซนนะครับน่าจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่านะครับแล้วก็มีร้านค้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคเป็นร้านค้านะครับนี่ก็เป็นขายข้าวนะครับแล้วก็น้ำตาลนะฮะ ตรงนี้นะครับมีเตาทำอาหารด้วยนะฮะอ๋อนี่ไงเราสามารถคราฟอาหารได้นะครับนี่ โอเคครับอ่าเป็นซูชินะครับหรือว่าก็เป็นอ่าเปี๊ยะทุเรียนนะฮะโอ้โหเห็นแล้วน่ากินมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเบิกรถนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเบิกรถก่อนดีกว่านะครับ พี่ไม่แน่ใจว่ารถคันไหนนะครับเป็นรถเอ่อทำงานนะฮะที่ได้มาฟรีนะครับ คันนี้คันนี้เป็นรถเริ่มต้นนี่หว่านะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการไปเก็บก่อน น่าจะคันนี้แหละนะครับนี่แล้วก็ได้รถทำงานมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรถทำงานนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้ใช้นะครับไม่แน่ใจแล้วจำไม่ได้แล้วว่ากี่วันนะครับเจ็ดวันมั้งเออประมาณนี้แหละนะฮะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจภายในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรตรงไหนบ้างไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับก็ทำการจอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยนะฮะไปเดี๋ยวทำการปลดคาดเข็มขัดก่อน โอเคจุดซื้อรถก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ทำการกดตัว E อ่าเปิดมาก็เป็นรถเริ่มต้นประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับมีหลายคันเลยนะครับหลายหมวดด้วยนะจักรยานมอไซค์นะครับรถแนวคลาสสิกก็มีออฟโรดนะครับ อ่าซุปเปอร์คาร์นะครับแนวสปอร์ต เอส ยู วี รถแวนรถทำงานอันนี้ประมาณสี่สิบโลอันนี้ก็แปดสิบโลนะครับก็จะมีหลายราคาเลย ส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนะครับก็มีหน่วยงานอะไรบ้างนะตอนนี้ทางเซิร์ฟก็จะมีตำรวจหมอแล้วก็ช่างนะครับใครอยากสมัครหน่วยงานนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับ ส่วนนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับมาเล่นเซิร์ฟนี้มาเป็นแก๊งมาเป็นครอบครัวนะครับมาห้าคนนะครับก็รับรถทำงานสี่สิบโลหนึ่งคันแล้วก็ wristband นะครับจำนวนสามอันตู้เซฟหนึ่งดอกนะครับเงินไปให้อีกประมาณ ห้าหมื่น บาทเลย ส่วนนะครับมาสิบคนนะครับสิบคนก็รับรถทำงานสี่สิบโลจำนวนสองคันนะครับแล้วก็ wristband นะครับจำนวนห้าอันนะฮะแล้วก็ตู้เซฟสองดอกนะครับแล้วก็ให้เงินปีกประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับส่วนมาสิบห้าคนนะครับก็รับรถทำงานสี่สิบโลสามคันนะฮะแล้วก็ได้เพิ่มไปอีกนะก็จะเป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับอีกหนึ่งคันอ่าแล้วก็ wristband แปดอันตู้เซฟสามดอกนะครับเงินประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับไปให้เลย อันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสอนอแล้วนะครับนี่อ่าเซิร์ฟนี้ก็ลง map สอนอใหม่นะฮะด้านในก็จะสวยๆงามๆเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่นะอันนี้ก็คือโรงพยาบาลนะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้เซิร์ฟแปะไว้อยู่ด้วยนะครับส่วนระบบต่อมานะครับก็จะมีระบบ war zone ด้วยนะครับก็สามารถมาซ้อมต่อยได้นะตรงนี้เลยนะที่สนามบินล่างนะครับอ่าก็จะเป็นจุดซ้อมต่อยนะครับแล้วก็จะมีระบบอ่าความเครียดนะครับอ่ามีระบบความเครียดแล้วก็มีระบบอ่าโซนนะครับสำหรับ เอ เอฟ เค ด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับอ่าแล้วก็ไปที่อู่ช่างกันดีกว่านะครับอู่ช่างเซิร์ฟนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยไป ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างแล้วนะครับนี่เซิร์ฟนี้ก็ลงแบบอู่ช่างใหม่นะฮะเป็นไงโคตรสวยนะครับนี่นะฮะถือว่าจัดเต็มเลยนะครับสวยงามมากๆตอนนี้นะครับพี่ก็กำลังแต่งรถอยู่นะครับเพราะว่าพี่มีเมนูแอดมินนะครับก็เดี๋ยวเอารถสีอะไรดีอะสีชมพูดีไหมเออก็น่ารักดีนะครับเออสีชมพูนี้ดีกว่านะฮะก็อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปที่ไหนกันดีอ่ะภายในเซิร์ฟในเมืองนะฮะตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดอ่า เอ เอฟ เค นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ตรงชายหาดนะครับ โอเคแล้วก็เลเบลเซิร์ฟนี้นะครับก็จะอยู่ที่สนามบินทะเลทรายไปแล้วก็ไปที่นั่นกันนะฮะ ตอนนี้ก็มีคนมาที่อู่ช่างเพียบเลยนะครับมาให้ช่างแต่งรถนะคุณผู้ชมดูดิ และแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงเลเบลกันแล้วนะครับเลเบลด้านหน้าก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็จะมีแค่ที่กั้นนะครับประมาณนี้นะฮะไปแล้วก็เข้าไปดูกันนะว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีร้านค้าอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นร้านค้าทำงานนะครับถุงมือ craft นะครับขวานตัดไม้อีกทำการซื้อไว้เลยนะเดี๋ยวทำการซื้อไว้ให้หมดดีกว่านะคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ของก็เต็มตัวแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค นี่ก็คือโต๊ะ craft นะครับสำหรับทำของจิปาถะนะฮะ อ่า กุญแจตู้เซฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าลิปแบรนด์แก๊งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรอันเจลนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นงานขาวแล้วก็ weapon ตอนนี้ก็จะมีแค่ไม้เบสนะเท่านั้นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะมีตู้เซฟด้วยนะครับ ส่วนกิจกรรมภายในเซิร์ฟนะครับ มีอะไรให้เล่นบ้างนะ ตอนนี้นะครับ กิจกรรมก็จะมีเอ่อชิงธงนะครับ แล้วก็เก็บ airdrop นะ แล้วก็ต่อมานะครับ งานเอ่องานดำนะครับ หรือว่างานผิดกฎหมายที่ตำรวจจับนะฮะ ก็จะมีจกปูนแล้วก็ขายยาแค่นั้นเองนะสองอย่างนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตนะครับ อาจจะอัปเดตเข้ามานะครับเรื่อยๆ ส่วนงานขาวนะครับ งานขาวก็เป็นพวกงานเอ่อถูกกฎหมายนะครับ งานทั่วไปนะครับที่เราไปฟาร์มแล้วได้เงินประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อซ่อมไฟนะครับฆ่าหมูเก็บอ่ามัสเมโล่นะครับ ตัดไม้เก็บทุเรียน เก็บเห็ดเก็บสาหร่ายขุดเหมืองแล้วก็จี้เหล็กนะครับ แล้วก็งานพวกนี้นะครับเซิร์ฟนี้ไม่ต้องกดตัว E นะครับ เป็นงานระบบ auto นะครับ เออ แค่แบบเดินเข้าไปใกล้มันก็เก็บให้เลยประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่จุดเก็บมัสเมโล่แล้วนะครับนี่เลยมัสเมโล่โคตรน่ารักอ่ะคุณผู้ชมดูดีนะครับแม่เห็นแล้วน่ากินมากเลยนะครับสงสัยต้องออกไปเซเว่นแล้วก็ไปซื้อมากินแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ เก็บได้สูงสุดประมาณกี่อันอ่ะ เอ่ออันไหนวะอ๋อเก็บได้สูงสุดประมาณสี่สิบอันนะครับ ประมาณนี้เลย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อีกหนึ่งจุดแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดอ่าเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ ตามที่บอกไปเลยนะครับ โอเคก็ล็อกรถเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อเลี้ยง cat ก็เลี้ยงแมวนะครับ มันเลี้ยงไงวะเดี๋ยวพี่ขอทำการลองเลี้ยงดูก่อน โอเค ต้องทำการกดใช้ลูกแมวใช่ปะนี่นะครับเมียวเมียวนะครับ แล้วก็ส่วนให้อาหารนะครับ ส่วนให้อาหารนะครับ อันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องรอเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ให้มันขึ้นหรือเปล่า โอเค แต่ว่าระบบก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เป็นประครับสับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับ ระบบก็ประมาณนี้เลยนะฮะที่พี่พาไปทัวร์นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับ ตามที่บอกไปนะฮะฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับ อย่าลืมนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย โอเค พี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกัน โอเคครับ หากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ บ๊ายบายกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก